เออ วิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆ เลยเนี่ย น้ำเจิงน่องถนน หาจับปลาจ้ะ <laughs> โอ้ ดีผู้ใดนอนนี่ ของไผคะนี่ ของเพิ่นบ่ ใส่ละได้อยู่บ่ เอ้ย นี่ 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 ตัวนึง นี่ นี่ <laughs> ปลาเข็ง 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 บักหอยก็มีอ้ายนี่ อุ้ย บักหอยบักหลายหนึ่ง นี่ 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 ปลากระเดิดก็มีค่ะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยนะเนี่ย <laughs> พูดน่ะ ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลากระเดิด อันนี้ค่ะ อุ้ย ปลาเข็งนี่ นี่ มาเอานี่ ทันปลาบ่ล่ะ <laughs> นี่ นี่ มาเอานี่ มาเอานี่ หนูจับเลยสองตัวนี่ ปักมือแล้ว <laughs> ทันปลาบ่ล่ะ ใส่ละได้ละจักอัน อุ้ย ได้หลายละตัว อุ้ย พี่ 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 อ้ายก็บ่เห็นปลาเด้นี่ พุ้นน่ะ บักหลายหนึ่ง <laughs> ถ่ายคลิปไปลง <laughs> ไปลงให้หมู่เบิ่งกับมันม่วน <laughs> แล้วไปหาเก็บปลา อุ้ย ได้บักหลายหนึ่งพุ้น ไอ้อีก อีก หนูเห็นมันแล่นอยู่ มันแล่นเข้าป่าหญ้า อุ้ย ได้อันนั้นตัวละนะเนาะ พ่ออูละได้นั่นเนาะ พุ้นน่ะ
โอ้ย อิ่มย้อน
โอ้ย ได้สองขาเพิ่นกินผู้เดียว <laughs> บักหอยคือบ่เอา คือบ่เอาบักหอยนำนี่ เอาแหน่บักหอยนี่ พุ้นน่ะ อุ้ย นี่ตัวหนึ่งนี่ มันตายตัวนี้ ตายก็เอาเนาะ บ่ทันได้โดนดอกนี่ มันถืกรถเหยียบบ่จัก พุ้นบักหอยกับบักหลายหนึ่ง เปียกละบาดนี่ เกิบก็เปียก พอเกิบ เอา แต่บ่สิขึ้นมาหยังเนาะ ขึ้นมานำถนนคอนกรีต มักถนนคอนกรีตคือคนนี่บ่ปลา <laughs> สันตัว มาจับปลา มาจับปลา <laughs> ทั้งปลาทั้งบักหอยพุ้น เออ รถเหยียบกับพ่อปานนั่นว่ะ โอ้ย เก็บเอาไปนำอ้าย เก็บเอาไปนำบักหอยนี่ ไปอูใส่กัน พอได้กิน โอ้ย นี่ นี่ ต้นหนึ่งอ้ายนี่ <laughs> เปียกหมดละเฮ้ย นี่มาเอานี่ ไปใส่ล่ะปลาอยู่นี่ บ่เห็นปอดปลา อันผู้เก็บปลาก็ได้ คันทันปลา คันเห็นปลาได้หลายแล้วได้นี่ <laughs> นี่ นี่ มาเก็บเอาเองเนี่ย หนูเจ็บมือไว้ <laughs> เอ้ย หาอีก หาอีก มันหลายอยู่เด้ ได้กินเช้าแล้ว <laughs> ได้ข้าวเช้าแล้ว ได้ข้าวเช้าแล้ว บ้านเฮามันมีความสุข อันนี้บักหอยนี่ เห็นปลาอยู่บ่ ย่างไวๆ อยู่นี่ หนูว่ามันมีอยู่เด้นี่ แต่ว่าต้องแนมเบิ่งว่ามันดิ้น เฮาจั่งเห็น โอ้ย ม่วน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  ของเพิ่นว่าตินี่ ของเจ้าของนาลาวบ่ แม่น บักหอยหลายๆ มันรถก็เหยียบเด้ บ่แม่นหยัง เอาไปอูใส่กันเด้อ นี่ นี่ต้นหนึ่ง โอ้ย นี่ นี่ ปลาซิว ปลาซิวมันแล่นหัน น้ำมันไวเนาะ น้ำมันไวนี่ ตาหนูก็จักดีบ่ดีดอก <laughs> ว่าแต่อ้ายตาบ่ดี เจ้าของนี่ละตาบ่ดี โอ้ย ม่วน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  จับปลานำถนน จับปลาตามถนนจ้า บ่ต้องไปหานำห้วยนำหนองแล้ว น้ำขึ้นถนนมาเพิ่นก็มา มาเล่นถนนคือคนเลย มาเล่นถนน เดี๋ยวนะ อยู่ไสล่ะ อยู่ในพงหญ้านี่ คือจั่งติงๆ อยู่ ลงน้ำได้จ้ะช่วงนี้ เพราะว่ามันบ่มียาฆ่าหญ้าแล้ว กินได้ กินได้ เล่นน้ำได้ แต่หัวปีน้ำมา เด็กน้อยมาเล่น ก็บอกให้เซา เพราะว่ามันมียาฆ่าหญ้า สนุกสนานมากเลย แบบม่วน ยืนอยู่หม่องเดียวมันก็ไปเนาะ มันก็ไปเอง มันก็แล่นลงไปหาเฮาเองมันปลา ดีได้ออกมาไวมื้อนี้ <laughs> ออกมาไวได้เห็นปลา คันออกมาสวยก็สิแล่นกายนั่นแหละ บ่ได้จับปลา สนุกสนานมากเลย หากินนำถนน ใสเบิ่ง <laughs> เบิ่ง เอาไปเฮ็ดจั่งใดค่ะบัดนี้ เอาไปอูเนาะ เอาไปอูได้ ได้ค่อยเป็นเพกินนั่นนะ โอเคค่ะ